เรามาดูกันครับ มีกล่องข้าว อันนี้โยเกิร์ตครับ อันนี้ถุงน้ำร้อน ใส่ เชื้อโยเกิร์ตเก่าที่เหลืออยู่ประมาณ1ช้อนโต๊ะครับ ก็ใส่ตอน จากน้ำนมที่ต้มเดือดแล้วนะครับ ให้อุณหภูมิมาอยู่ที่อุณหภูมิห้องนะครับ แล้วก็ ใส่เชื้อเก่าโยเกิร์ตเข้าไป นะครับ เดี๋ยวเรามาลองแกะดูนะครับ เป็นโยเกิร์ตไหม นี่ครับ เป็นเยลลี่เยลลี่เลยครับ นี่ครับ โอ้เนื้อสัมผัสเยี่ยม แต่ยังทานไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเราก็ เอาไปใส่ตู้เย็นครับ อันนี้ครับโยเกิร์ตโฮมเมดทำเองง่ายๆที่บ้าน ไร้สารพิษแน่นอนครับ ไม่มีสารกันบูดแน่นอน เช้านี้มาทานโยเกิร์ตกันครับ อาหารดีต่อสุขภาพครับ เริ่มแรกก็เอาโยเกิร์ตที่เราทำไว้เมื่อวานนะ ใส่แก้ว แล้วไปใส่น้ำร้อน นี่ครับอันนี้สูตรอินเดียเลยนะครับ เคยไปอยู่อินเดียมาเขา ทานกันแบบนี้ครับ เป็นอาหารเพื่อสุขภาพตอนเช้า ทานกับอาหารตอนเช้า ใส่หัวหอมนิดหน่อย แล้วก็ นี่ครับ พร้อมดื่มครับ อร่อย